นี่มันดูเราได้ดอกไม้แล้วโลก
ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
เออ บ่นอยู่ทั้งวันเนี่ยเขาไปซื้อให้ตั้งแต่เช้าเลย
นี่ทุกคน ขอบคุณนะคะ
จ้ะ ไหนของเขา
เมื่อกี้นางก็ให้ดอกไม้เจนนี่แล้วนะคะ แต่ว่าเจนนี่ก็มีให้นางเหมือนกันนะคะ แต่ว่านางไม่รู้ว่าเจนนี่ก็มีให้
ขอบคุณเธอนะที่ทำให้ฉันไม่อ่อนล้า ขอบคุณเธอนะที่ทำให้ฉันไม่มีน้ำตา ขอบคุณอีกครั้งกับรักดีๆ Happy Valentine ค่ะ ฉันขึ้นมา มันคือเวลา
เข้าห้องน้
โอ้โห
นางเข้าห้องน้ำ ทำไมไม่หลับ
จบเดี๋ยว คุณเช็ค
ไปรอหน้าห้องน้ำว่าโอ้ยแล้ว ตัวแล้วเมื่อกี้อ่ะเขาอุตส่าห์เข้ามา Happy Valentine ค่ะยังเป็นประตู วิ่งออกไปแล้ว
แต่ว่าเราใจรู้ที่นี่แต่เดี๋ยวก็ไม่ใจรู้
เอาเหมือนกัน
ตาย
โป๊ะเตกอีกแล้ว
ตั้งแต่เข้าห้องน้ำตั้งแต่กับฉันว่าไปรอหน้าห้องน้ำว่าโอ้เราเดินไป ไม่จีเนาะ
ครับค่ะ
ราราจะดี
ทำไมก่อนก็ไม่มีตังค์ ไป
พี่ตัง